สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Last Adventurer นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Survival นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมก็คือเราจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายนะครับต้องทำภารกิจในการตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆนะครับถ้าตายก็คือเราต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับเรามาพร้อมอาวุธปืนหนึ่งกระบอกนะครับณตอนนี้แล้วก็เลือดอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะบอกเลยว่ากราฟิกเกมนี้ถ้ามือถือใครสเปคดีๆหน่อยนะครับเปิดกราฟิกสุดแล้วก็จอโทรศัพท์เป็นแบบ Full Full เอช ดี อะไรแบบนี้นะบอกเลยว่ากราฟิกในโทรศัพท์มือถือมันค่อนข้างดีนะครับอันนี้อัดเข้ามาในแกปไอตัวการ์ด capture ไม่ใช่แกปการ์ด capture แล้วคุณภาพกราฟิกมันจะ drop ลงนิดหน่อยนะครับมันไม่ไม่ได้สวยเท่าในโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวลองสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนนะครับมันจะมีปุ่มในส่วนของการวิ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยวิ่งสำรวจเนาะเออนี่ครับการยิงปงยิงปืนตอนนี้เรายังยิงอะไรไม่ได้นะตบได้อย่างเดียวเพราะว่ายังไม่มีลูกกระสุนเนาะเดี๋ยวลองเดินไปข้างหน้าก่อน นี่ ถือว่าเจ๋งนะครับมาในมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนาะมีแค่มุมมองบุคคลเดียวนะครับบุคคลที่สามไม่สามารถปรับได้นะครับสำหรับตรงนี้ นี่เราก็หาในส่วนของตรงนี้นะครับนี่เจอลูกกระสุนปืนมาแล้วผู้ชม เจอปุ๊บกดเก็บครับเก็บดิ เก็บโอเคกดรูปมือนะครับมันจะมีคำสั่งรูปมืออยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่ได้ปืนมาแล้ว แล้วก็ ในเมืองเนี้ยเมืองร้างเนี่ยก็จะมีพวกซอมบี้เพ่นพ่านเดินไปเดินมานะครับเห็นปะหนึ่งข้างหน้าหนึ่งตัว นะครับสามารถเล็งได้หรือเปล่า นี่ครับเล็งแบบนี้ได้อยู่เนาะ ซอมบี้มันเหมือนไททันมากกว่านะในความคิดผมนะครับอ่ะเดี๋ยวลองล็อกเป้า โอเค <laughs> เอาแบบไม่เปลืองลูกกระสุนนะก็คือหนึ่งนัดนะครับ reload ก็เป็นแบบนี้ นี่อันนี้ก็เป็นปืนพกธรรมดานะครับ เอาเอาแล้วไอ้ปัดขวาออกจากเกมผมอยู่ในโหมดเกมของโทรศัพท์นะครับ พอดีมันขึ้นเตือนอะไรมาไม่รู้ โอเคโอเคแม่งเปลืองลูกกระสุนว่ะ นี่ เนี่ยมันเหมือนไททันมากกว่าไหม <laughs> มันเหมือนไททันนะมันไม่เหมือนซอมบี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลองอ่า test ตัวถังน้ำมันดูดิมันระเบิดหรือเปล่า โอ้ยโอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะ อ่าบริเวณตรงนี้มันเป็นทางที่เราไม่สามารถไปได้ใช่ไหมครับโอ้โหโอ้โห เพียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือซอมบี้เพียบเลยคือถ้าสมมติว่าเราตายอะไรแบบนี้เราต้องกลับไปเริ่มใหม่เลยนะครับต้องทำการสำรวจใหม่เลยนะ เออแล้วก็เพราะฉะนั้นก็ จำทางดีๆแล้วกันนะครับ มันจะมีของ drop อยู่ตามจุดต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็ พยาบาลนะครับ เลือดเราตอนนี้ก็ขึ้นเป็นเจ็ดสิบแล้วเห็นไหม พยายามสำรวจสถานที่ครับแบบมันค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับแล้วแม่งโทรศัพท์ค่อนข้างร้อนเลยนะ เออ คุณภาพกราฟิกมันทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างกินสเปคเลย เนี่ยมันเหมือนตัวไททันมากกว่า เจอลูกกระสุนอีกแล้ว โอเค สำรวจหาของไปเรื่อยๆครับ ภารกิจของตัวเกมก็อย่างที่บอกไปครับ หาผู้รอดชีวิตนะครับ แล้วก็เราต้องออกจากเมืองตัวนี้ไปให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเกมมันมีความยาว ชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่านะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ มันเป็นเกมที่เล่นคนเดียวนะ โอเค นี่ครับแม่น้ำ texture น้ำดูนะครับ <laughs> เหมือน Minecraft เลย มีฝนตกเป็นระยะระยะนะครับ เนี่ย texture เหมือน Minecraft เลยนะครับ อืม เดี๋ยวมีตัวอะไรตามมาหรือเปล่า นั่นไง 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 เขาตามเรามาครับ นั่นไง นั่นไง โอ้โหโว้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  นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองสำรวจด้านด้านนี้ก่อน ยิงถังน้ำมัน ไม่โดนเนาะ มันไกลไป ลูกกระสุนเรามีประมาณหกสิบสองนะครับสำหรับนะตอนนี้ โอเค หลังรถมีอะไรปะ เนี่ยมันเหมือนตัวไททันมากกว่าซอมบี้ อืม ดูครับ อืม ถือว่าทำออกมาใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราตายแล้วต้องเป็นยังไงนะครับ อย่างที่บอกไปมันต้องเล่นใหม่เนาะ แล้วก็มี slow motion นิดนึงนะครับ ตอนที่เรายิงพวกซอมบี้ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ เออ ธีมแม่งเป็นป่าอย่างเดียวเลย โอเค ตัวฉากบ้านเรือนอะไรเนี่ยมันคุ้นๆหูคุ้นตาใช่ไหมเหมือนเราอยู่ในกำแพงไททันนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันคนละจุดกับไอ้ที่เราเกิดตอนแรกๆนะ เนี่ยมันคนละจุดกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากดูของก็เดินมานะครับ เริ่มมีซอมบี้แบบ แปลกประหลาดโผล่ขึ้นมาแล้วนะ เออ เริ่มมีแบบแปลกประหลาด คือผมพยายามสำรวจทุกซอกทุกมุมนะ <laughs> เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีพวกไอเทมต่างๆอีกหรือเปล่าเอ้ย นี่แน่ โหแม่งเยอะจัง นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยิงแม่นจัดท่านผู้ชม แม่นจัด เอาแล้ว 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 ตายยากตายเย็นเนาะ โดนหงโดนหัวแล้วนะครับ สำรวจนะครับ พยายามจำทางดีๆด้วยนะว่าเรามาจากทางไหนนะครับ จะได้ไม่กลับไปทางเดิมนะ นี่มีของนะครับ มี slow motion นิดนึง เฮ้ย โอเค อ่าฮะ เรามีปืนอื่นอีกวะ ไม่มีนะ โห ชกชกชกเนี่ยเจอตบเข้าไป โอเค reload ครับ reload วิ่งออก ปุ่มวิ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือด้านบนนะครับ ไปอีกสักนิดนึง เนี่ยบรรยากาศตัว map มันคุ้นๆใช่ไหมแต่มันไม่ใช่สถานที่เดิมนะครับมันก็จะให้เราสำรวจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องเก็บซอมบี้ทุกตัวหรือเปล่านะ <coughs> โอเคเก็บให้หมดครับเก็บให้หมด <laughs> ไม่ใช่วนไปวนมาแม่งกลับมาที่เดิมนะ เออ อันนี้ก็เกินไปนะครับ แต่ตัวฉากคุ้นคุ้นหูคุ้นตามากเลยมีรถตำรวจ เนี่ยเริ่มมีตัวซอมบี้แปลกประหลาดเพิ่มขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวลองวิ่งไปข้างหน้านี่ผมอยากได้เพชรพกปืนกงปืนกลบ้างนะ มี ของนะครับ มันจะมีตัว เนื้อเรื่องมานิดๆหน่อยๆนะครับบอกนะครับว่าให้เราไปทางไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้นะครับนะ อันนี้จะเป็น ว้าวอันนี้เป็นวิวใต้น้ำท่านผู้ชม เฮ้ยเจ๋งว่ะ ถ้าเขาไปพัฒนาในส่วนของตัว Survival ที่เป็นแบบระบบการคราฟของหรืออะไรแบบนี้ตัวเกมมันอาจจะน่าสนใจกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเอาตัวรอดคนเดียวเนาะเอาชีวิตรอดคนเดียวเพราะว่า เดี๋ยวหลังจากที่เราอะไรเราเสียชีวิตนะครับเราต้องกลับไปเริ่มใหม่เนาะเพราะฉะนั้นก็ ต้องอ่ารักษาในส่วนของตัวเลือดดีๆนะ ดูดิ ว้าว ตอนนี้ไม่มีลูกกระสุนแล้วนะครับเข้ามาเลยผมจะวิ่ง เข้ามาเลยเหมือนเป็นเป็นข้อดีหรือเปล่าไม่รู้นะว่าอ่ามันวิ่งแล้วมันไม่เหนื่อย <laughs> อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของเกมนะครับจริงๆถ้ามันวิ่งแล้วเหนื่อยมันจะสมจริงมากกว่านี้นะครับอันเนี้ยเราวิ่งอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับเล่นแบบ speedrun นะ เออเนี่ย speedrun อย่างเดียวเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ครับ มีปืนลูกซองเอ้า เราตัดฉากมาเรามีปืนลูกซองแล้วเฮ้ย นี่ เจ๋งไปเลยนะครับถึง cutscene scene หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มีฝนตกนะครับมีน้ำเกาะจอโทรศัพท์ด้วยเอ้ยเหมือนขับรถอยู่หรืออะไรแบบนี้เลยนะครับ นี่เจ๋งขึ้นเยอะเลยนะครับ อืม reload ก็เอาเป็นว่าน่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมตัวนี้ใครสนใจแนวๆนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ